เด็กสจลคนไหนชอบกินข้าวขาหมูมาทางนี้ วันนี้จะพามากินข้าวขาหมูร้านโปรดของเรากันค่ะ อยู่ที่โรงอาหารเอคณะวิศวะนะคะ ร้านลุงขาหมูเจ้าเก่าโรงสี ร้านนี้มีเมนูเยอะมาก แต่ว่าเราจะสั่งเป็นข้าวขาหมูธรรมดานะคะ เพราะว่าราคาดีมากแล้วแบบได้เยอะ โอ้ยเนี่ยเนื้อมันฉ่ำไปหมด มันน่ากินไปหมด เนี่ยมาตัดคลิปเราก็หิวข้าวขาหมูอีกแล้วว่า แล้วลุงร้านนี้คือใจดีมาก บอกว่ามาถ่ายคลิปก็แถมไข่ให้ด้วยนะคะ โอ้ยไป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 กินกันดีกว่า อร่อย อร่อยจนต้องแบ่งให้เพื่อนกิน แนะนำนะคะ ใครยังไม่เคยไปลองกินนะ ไปกินร้านนี้นะคะ หมดแล้ว บ๊ายบาย